อากิระ นิชิโนะยังเดินทางกลับประเทศไทยไม่ได้หลังตารางเที่ยวบินจากญี่ปุ่นค่อนข้างแน่นอย่างเร็วสุดต้องกลางเดือนสิงหาคม อากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยที่ได้เดินทางกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ยังไม่สามารถกลับเข้ามายังประเทศไทยได้แม้สมาคมได้ดำเนินการเรื่องเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดนายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการ สมาคมกีฬาฟุตบอลเผยความคืบหน้า ในส่วนของนิชิโนะสมาคมพยายามประสานให้เดินทางกลับไทยให้เร็วที่สุด และดำเนินการด้านหลักฐานต่างๆเรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากการเดินทางเข้ามาเป็นลักษณะของเที่ยวบินอพยพทำให้มีผู้รอคิวเดินทางจำนวนมาก จากการประกาศของทางการระบุเที่ยวบินจากญี่ปุ่นมาไทยเต็มจนถึงวันที่ 7 สิงหาซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะได้เที่ยวบินวันที่เท่าไหร่และเมื่อกลับเข้าไทยจะมีกระบวนการกักตัวตามระเบียบ ทั้งนี้ตามกำหนดการแล้วทีมชาติไทยมีคิวซ้อมเก็บตัวช่วงฟีฟ่าเดย์ต้นเดือนกันยาหากนิชิโนะกลับมาถึงไทยกลางเดือนสิงหาและกักตัว 14 วันก็จะทันคุมทีมซ้อมพอดีส่วนโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกเริ่ม 12 กันยาขณะที่แมตช์ของช้างศึกในแมตช์ฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดต่อไปวันที่ 8 ตุลาคมจะเล่นในบ้านพบกับอินโดนีเซีย สื่อกีฬาประเทศญี่ปุ่นให้คะแนนผู้เล่นไทยในศึกไทยดาร์บี้เจลีกคอนซาโดเรซัปโปโลทีมของชนาธิปเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมของธีราทรซึ่งทั้งสองคนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งคู่ผลที่ออกมาเป็นเจ้าบ้านเอาชนะแชมป์เก่า 3-1 ซ็อกเกอร์ไดเจสเว็บสื่อฟุตบอลประเทศญี่ปุ่นได้ให้คะแนนความสามารถกับผู้เล่นทุกคนในศึกเจลีก ซึ่งในเกมที่คอนซาโดเรซัปโปโลเปิดบ้านชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3-1 พวกเขาได้ให้คะแนนกับเจชนาธิปสงกสินกองกลางทีมชาติไทยอยู่ที่ 6.5 คะแนนส่วนธีราทรบุญมาทันได้ไป 5.5 คะแนนโดยมีการระบุว่าชนาธิปที่ลงสนามให้กับทีม 78 นาทีเล่นได้อย่างโดดเด่นทั้งความสามารถที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพและการเปิดบอลให้เพื่อนทำประตูได้นอกจากนั้นยังเล่นตามแผนที่โค้ชวางไว้และยังสามารถช่วยเกมรับกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีด้วย ส่วนเจ้าอุ้มธีราทรที่ลงเล่น 45 นาทีในครึ่งแรกต้องพบกับความยากลำบากในการรับมือแนวรุกคู่ต่อสู้โดยการเลือกเล่นในแบบเรียบง่ายจนเกินไปซึ่งหากเขามีลูกเล่นที่ดุดันกว่านี้ผลสกอร์อาจจะไม่จบลงเช่นนี้ก็เป็นได้ สถานีต่อไป ยุโรป จากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่กำลังไปได้สวยกับคอนซาโดเรซัปโปโล บวกกับการที่เพิ่งเซ็นสัญญากับ PFS Management and Consulting ให้เข้ามาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ของตัวเองรายใหม่ ซึ่งเอเย่นนั้นมีทิติโนนศรีชัย อดีตกองหลังทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในทีมบริหาร การเซ็นสัญญานั่นจะทำให้โอกาสที่ชนาธิปย้ายไปโลดแล่นในลีกยุโรปมีสูงขึ้นด้วย เพราะบริษัทดูแลผลประโยชน์แก่นักกีฬารายนี้มี connection ต่อถึงหลายประเทศ โดยเฉพาะเยอรมัน ว่าแล้วทีมงานจึงรวบรวมบรรดาสโมสรที่ตกเป็นข่าวว่าสนใจจะนำเพลย์เมเกอร์ฟอร์มร้อนรายนี้ไปร่วมทีม จะมีใครบ้างนั้น เชิญรับฟังกันครับ เลสเตอร์จากอังกฤษ ด้วยความที่มีเจ้าของเป็นคนไทย อีกทั้งโครงการต่างๆของเลสเตอร์นั้น ก็เกี่ยวโยงให้ความเป็นสยามประเทศอยู่เสมอ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม อดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกจึงเป็นหนึ่งในทีมที่ถูกโยงกับเจชนาธิปมากที่สุด นโยบายของเลสเตอร์นั้นมีเรื่องของการผลักดันเยาวชนไทยให้ไปไกลสู่ระดับโลกให้ได้ พวกเขาวางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอด อีกทั้งการดึงกวินธรรมสัจจานันท์ไปค้าแข่งกับ OS ลูเวนก็เป็นอีกหนึ่งสเต็ปในแผนดังกล่าว ทว่านายทวารทีมชาติไทยก็ไม่อาจเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จ ดังนั้นการจะเสี่ยงกับเจชนาธิปจึงเป็นเรื่องที่ต้องไตร่ตรองให้ถ้วนที เพราะลีกอังกฤษนั้นขึ้นชื่อของการไล่หวดแบบไม่ยั้ง อีกทั้งสภาพร่างกายของกองกลางตัวรุกคนนี้ค่อนข้างเล็ก หากว่าดึงไปร่วมทัพจริง ก็ต้องคำนึงผลที่ตามมาด้วย ผลกระทบทางด้านการตลาดได้ผลดีแน่นอน แต่ถ้านักเตะไม่สามารถผ่านบททดสอบสุดหิน นักเตะคนสำคัญทีมชาติไทยอาจจะเสียความมั่นใจไปเลย ผู้ท้าชิง เจมส์ แมดิสัน จอมทัพของจิ้งจอกสยามคือคนสำคัญอย่างยิ่งยวดของทีมในเวลานี้ เขาคือผู้กำกับเกมในแดนกลางของเลสเตอร์อย่างแท้จริง แต่ก็ได้ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนี่แหละ เป็นเหตุให้ฤดูกาลนี้คงจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาในถิ่น King Power Stadium นั่นหมายความว่าตำแหน่งเพลย์เมเกอร์นั้นรอต้อนรับการเข้ามาของชนาธิปใช่หรือไม่ โอกาสเป็นไปได้ 6-10 สตุตการ์ดเยอรมัน ข่าวระหว่างชนาธิปกับสตุตการ์ดนั้นหนาหูมากเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2019 โดย Fox Sports Asia เว็บไซต์ชื่อดัง ละเลงข่าวว่าทีมดังแห่งบุนเดสลีกาต้องการนำมิดฟิลด์ร่างเล็กไปค้าแข้งที่เยอรมัน อีกทั้งครั้งหนึ่งร็อบบี้ครูซอดีตศูนย์หน้าที่เล่นให้กับสตุตการ์ดเมื่อฤดูกาล 2015 ก็เคยพูดถึงชนาธิปในแง่บวก หลังจากจบเกมที่ออสเตรเลียเสมอกับทีมชาติไทย 1-1 โดยเขาได้กล่าวว่า เกมนี้เป็นอีกครั้งที่เราเจองานยากจากผู้เล่นหมายเลข 18 ซึ่งเขาจะมีรูปร่างเล็กแต่สามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งยังมีทักษะส่วนตัวที่ดีมากๆ อย่างไรก็ตาม นี่คือสโมสรที่มีโอกาสความเป็นไปได้มากที่สุด เนื่องจากพวกเขาเคยมีผู้เล่นนำเข้าจากญี่ปุ่นมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวาตารุเอนโด ทาคุมะอาซาโนะ โกตาคุซาสกิ และชินจิโอกาซากิ เมื่อบวกกับสายสัมพันธ์อันดีระหว่าง FPS Management and Consulting ซึ่งเป็นเอเย่นต์ของชนาธิปที่สนิทชิดเชื้อกับสโมสรในเยอรมันหลายๆทีม ดีลนี้จึงน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ผู้ท้าชิง นิโคลัส กอนซาเรส ดาวซัลโวสูงสุดผู้พาทีมเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาอีกครั้ง แม้จะเป็นคู่แข่งที่ชนาธิปต้องหวาดหวั่น แต่นั่นไม่ต้องกังวล เนื่องจากสตุ๊ตการ์ดมักเล่นในระบบ 3-4-3 จึงทำให้เหลือที่ว่างทางริมเส้นอีกหนึ่งที่ โอกาสความเป็นไปได้ 7-10 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมัน หนึ่งในทีมใหญ่ของเยอรมัน พวกเขามีองค์ประกอบพร้อมสรรพในการไล่ล่าความสำเร็จ อีกทั้งยังลงเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างสม่ำเสมอ หากว่าชนาธิปได้ลงหลักปักฐานกับเลเวอร์คูเซ่นจริง นี่จะเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นนั้นเป็นไปได้ยาก เนื่องจากที่นี่มีผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกอยู่หลายคน อีกทั้งยังเป็นนักเตะเยอรมันเสียด้วย พื้นที่สอดแทรกจึงแทบไม่มี ผู้ท้าชิง นาดีม อามิรี จริงๆแล้วยังมีคายฮาวเวิร์ดที่รับบทจอมทัพของทีม แต่ทว่ารายนั้นคงถูกดูดไปอยู่กับทีมใหญ่แล้วในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่จะเปิดนี้ ดังนั้นจึงมีเพียงดาวรุ่งเชื้อสายอัฟกานิสถาน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งดาวโรจน์ของวงการลูกหนังเยอรมัน แถมยังเล่นในตำแหน่งเดียวกับชนาธิปแบบโป๊เชะ ความเป็นไปได้ 2-10 มาลาก้าจากสเปน อีกหนึ่งสโมสรที่เพิ่งจะมีข่าวกับเจชนาธิปเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนา แต่งานนี้อาจจะดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นสื่อเวียดนาม ที่ตีข่าวว่ามาลาก้าทีมในระดับเซกุนดาดิวิชั่นสนใจเพลย์เมเกอร์ชาวไทย เหตุผลที่มาลาก้าต้องการชนาธิปนั้น เว็บไซต์กีฬาจากแดนเหงียน เผยว่าเพราะพวกเขาเองมองเรื่องการเปิดตลาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเชื่อว่ากองกลางวัย 26 นั้น สามารถตอบโจทย์นี้ได้แน่ ก่อนหน้านี้มาลาก้าก็เคยเซ็นสัญญากับผู้เล่นเอเชียอย่างชินจิโอกาซากิ และเมื่อปี 2019 แต่ท้ายที่สุดหัวหอกทีมชาติญี่ปุ่นนั้นไม่ได้ลงเล่นเลยสักนัด เนื่องจากติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงเกินไป ผู้ท้าชิง เรนาโต ซานโตส มาลาก้ามักจะเล่นในระบบ 3-4-3 ดังนั้นหากชนาธิปย้ายไปจริง ก็คงต้องไปเบียดแย่งตำแหน่งแบบหนักหน่วงกับพวกริมเส้นอย่างเรนาโต ซานโตส ปีกชาวโปรตุเกส เตเต้ มอเรนเต้ แนวรุกเลือดสเปน ฮวนปี เพลย์เมเกอร์เวเนซุเอลา และอิชาม บูเซฟิยาน อีกหนึ่งดาวรุ่งของโมนาโก โอกาสความเป็นไปได้ 5-10 เฟเนบาเช่จากตุรกี นี่คือทีมที่มีข่าวกับชนาธิปมาตั้งแต่ปี 2016 ซึ่งในเวลานั้นสื่อกีฬาของตุรกีตีข่าวว่า เฟเนบาเช่กำลังมองหาผู้เล่นเพลย์เมเกอร์และกองกลางทีมชาติไทย ก็มีคุณสมบัติที่จะทำให้เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษ จากการเปิดเผยผู้จัดการทีมส่วนตัวบอกว่า ชนาธิปย้ายมาที่นี่ เฟเนบาเช่จะได้ขยายตลาดใหญ่ในประเทศไทย เพราะคนในไทยชื่นชอบฟุตบอลมาก การย้ายทีมของเขาจะส่งผลในเรื่องของสนามซ้อม ที่บิ๊กทีมแห่งตุรกีจะได้ผลประโยชน์เพิ่มอีกมหาศาล